สวัสดีครับผมจอห์นลุงเดียนะครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมเนาะ เอฟ ซี ทีมลังบานแล้วก็ เอฟ ซี เด็กๆเก่งสีขานะครับผมเนาะ มาดูดีๆครับ <laughs> บนรถข้ามมาได้เลยครับแต่ว่าดีๆ <laughs> ไม่กล้าข้าม อืม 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 บุญรอดกระโดดทีเดียวข้ามมาเลยครับ แต่ดีๆดูครับ อืม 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 เอาไว้ได้เร็วมาเร็ว นู่นเห็นน้องไหมนู่นเออน้องโดดทีเดียว นี่ครับบุญรอดโดดทางนี้ครับผมทีเดียว <laughs> นี่ข้ามไม่ได้ เออ เอามาเร็วมา มาเร็ว มาเร็ว <laughs> เอาเลย เออ เร็ว เร็ว นี่ดูน้องนี่ <laughs> บนรถโดดตีเดียวครับ มาเร็ว มา มาเร็วมา เร็ว มาเร็ว มา อืม มาเร็ว ไปแล้วไปหมดรอบไป เร็วมาได้เร็ว อืม แค่กระโจนนิดเดียวกับกระโดดนิดเดียวนี่แต่ไม่เป็น ดูครับ บุญรอด บุญรอดกระโดดตีเดียวข้ามมาข้ามมาลงเดียว อืม ไอ้วิธีเอาครับ ดูดิก็จะหาวิธีมาได้ไหม <laughs> ติดหมายแบบ อืม ยังอีก มาเร็ว <laughs> ตัวต้องเบลอ ขี้ดินเหรอ อย่าคาบรองเท้านะเออ ตัวไปคนตุ๊บกับเมื่อวานครับรองเท้า เอารองเท้านั่นแหละครับตีปากก็ วันนี้ก็เลย <laughs> ไม่กล้าเลยครับนี่รองเท้าตั้งอยู่ซ่องกูกองปู จนดื้อสุดๆครับผม แน่ทุล่อ อืม นี่ครับ ที่จริงก็ไม่ใช่ดื้อนะครับ นี่วันเดียวจอ ล่อเลย ส้นสะพาย ให้เลยแล้วครับหลายวันแล้ว ทำไมอ่ะไม่มีอะไรกินนะ ฮะ อืม วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับผมเนาะ ของทุกๆคน แล้วก็ทุกคนก็ ต้องมี สิ่งที่เรา เคารพนะครับผมสั่งสอนเรามาก็คือวันครูนะวันนี้ เดี๋ยวจะไม่ผิดนะครับ วันนี้วันครู พอได้ปล่อยก็มีความสุขครับ เด็กๆ นี่ลุงเดียคิดว่าจะไม่กั้งเลยนะครับดีๆลุงเดียจะปล่อยแหละ ให้เขาเป็นธรรมชาติเลยครับผม เขาโตแล้วเขาน่าจะรู้จักแล้วครับทีนี้ว่าเอออันไหนรถอันไหนแบบไหนนะครับ อีกอย่างหนึ่งพอกั้งถึงรู้สึกว่าเขาซึมเศร้าครับผม ก็ เอฟ ซี ดูจาก กอกที่กั้งเขาก็ได้ครับผม <laughs> เป็นกอกกล้องหมูอ้วนนะครับ ตึง แค่เขายืนก็สูงกว่ากอกครับผมก็กระโดดทีเดียวนะ เมื่อประมาณปเก้ากอกแล้วก็คือเขา รู้เขาทุกครั้งก็ออกไม่ได้เลยแล้วก็เขาซึมเศร้าครับผมคือเขาเขาโตแล้วนะครับเขาเห็น เสียโดวิ่งไปโน่นไปนี่เขาก็อยากไปนะครับแต่พอเห็นลุงเดียก็เขาก็เศร้า แบบอยากให้ปล่อยเขานะครับ ทีนี้ลุงเดียตัดสินใจแล้วว่าปล่อยครับ ซึ่งส่วนที่เหลือคือคอยฮัด อย่างเขาก้าวไปเล่นซนหรือว่าเขาก้าวไปกาบ หรือไปกัดรองเท้าได้แบบนี้ก็คอยตีคอยสั่งสอนนะครับผมเนาะ ปล่อยเขาธรรมชาติแล้วครับ ส่วนบุญรอด อาจจะยังลามนะครับ เพราะน้องยังยังเด็ก นายน้องโตกว่านี้ครับผม กับปล่อยเหมือนเหมือนกันเนาะ ตูรู้ไม่ทราบว่าอยู่ไหมกับผมเพราะเมื่อวานพอเย้ยบอกว่านู่น ไปนอนเล่นอยู่ที่กองเฟืองกอง ลุงกุนจางนะครับผมนะ ตอนเย็นนะครับ ตอนที่ปูอ่า มารับมาเลยนะครับปูบอก ไม่รู้กลับมายังแต่ถ้ามันไกลๆนะครับก็ก็ไปเที่ยวเนาะดู เบาๆกับน้องเบาๆเบาๆ ดู <laughs> เล่นกันเบาๆเล่นกันเบาๆ บนรถยืนความสูงจะเตากันเลย เบาๆดีเล่นกับน้อง อืม จีดี้ก็โตแล้วนะครับ เป็นเจ้าแล้วก็ ต้องปล่อยครับลุงเดียวว่ามันหมดเวลาหน้าตีก็ลุงเดียแล้วเนาะทีนี้ ปล่อยเขาเป็นธรรมชาติก็ หน้าตีเราก็ตอนนั้นก็คือเลี้ยงเขาให้โตตอนที่ว่ายังเล็กนะครับพอเขาโตแล้วก็ต้องปล่อยเขาครับ เราไม่ใช่เจ้าของเนาะ อีกอย่างหนึ่งลุงเดียสังเกตมาสองสามวันแล้วก็คือเขารู้จักรถแล้วครับผม รู้จักที่ว่ารถมาก็จะแอบลงข้างนู้นแอบลงเดินในทุ่งนานะครับ ก็แสดงว่าเขารู้จักแล้ว ส่วนหมูอ้วนนู่นไปเดินออกกำลังกายกับแม่ก็ครับ หมูอ้วน ครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมนะ ฝากติดตามช่องลุงเดียนะครับด้วยนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆครับที่ยังติดตาม นะครับผมเนาะที่ให้กำลังใจกัน แล้วก็ช่องป้านางนะครับป้าวันแล้วก็บ่าวต้นกับตองปูนแบน้อยนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม